ทีทีตัวไอ้เชี่ยมันมีสองตัวเนี่ยไม่มีไอ้จอยแล้ว
ใกล้ๆไม่มีอ๋อพี่ปิดไปแล้ว
Let's go let's go
เอาโดนดูด
มีไซส์อีกตัวปะ
ไปหมดแล้ว
ไม่มีแล้ววางวางวางแล้วเพื่อน
จริงไม่
แล้วเพื่อนเก็บสี่แล้วเพื่อนเก็บสี่โอ้โดนปืนพกยิงตาย
ยิงไม่โดนเลย
อ๋อไซเฟอร์โดนระเบิดเนสตายปะ
อ๋อ
เพราะว่า
การเดียนการเดียนตกการเดียนตก
หนูยิงไปเก้าสิบอ่ะ
การเดียนนี่เลยพี่มีคนอยู่ยู
ระเบิดเนสตาย
สั่งติดแถบได้ไหมคะพี่น้ำมนต์
ได้
ติดตรงเมนนะ
ยูฮอยูฮอยูฮอแตกยูฮอ
ระวังคนแทน
โอ้แล้วเรียกกูอย่างนี้ก็ตายพนม
พี่น้ำมนต์ไปดูหลังพี่
แวนดาวตกคำเดียวครับจบ
ชินอะ
หนูจะไปกายภาพกับพ่อหนู
ให้คุณตื่นตอนเช้าและเพิ่มก็มีทำที่โคตรใหญ่
เอาไม่ไปเอเหรอ
ไม่เห็นจะเธอ
โอ้โหวิ่งจริง
ไม่ได้สแกน
ใคร
ไม่ออน
ไม่ต้องตกใจ
โดนยิงทะลุเหรอ
นิดนึงรู้ไปยัง
คุณ
ระวังเอลโบนะคะ
กลางคืน
พี่น้ำมนต์ฝากติดแถบตรงเอลโบได้ไหม
ตอน เพิ่มไม่มีเบอร์ที่ไม่คืนซึ่งเป็นแค่เธอแค่เธอ
ชุดเดียว
sorry
เท่ากับ
ตายยังไงมันตายใช่ไหม
เฮ้ยแต่มันก็เป็นการเทรดที่ดี
สวยสวยสวยฮะสวยฮะเสร็จสวยมาก
แอมไม่โดนครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
บีว่างครับบีว่างครับ
โค้ก
ดีว่างเลยไปเอเลยไปเอเลยไปเอไปเอไปเอ
เกมมั่วครับ
ใช่ไหม
เกมยังเช็คให้หมดด้วย
ยังไม่หมดจริงครับ
กูอยากรู้อันนี้มากกว่า เมื่อกี้กูไปโดน
โอ้ยกับดักกับดัก
เหรอ
แม่งแม่งเอาเซนเนลยิงอัดหัว ยิงเพื่อนยิงกู
ยิงกล้องยิงกล้อง
ไม่ไม่ธรรมดาเลยแม่งยิงเพื่อนแล้วก็หันมายิงกู ยิงเพื่อนแล้วหันมายิงกูแบบเร็วชิบหายเลย
มีคนวาร์ปนะ
โอ้ยากมากเลยวะแต่มันไม่มีไม่มีกระสุนเนี่ย
อยู่เฮฟครับ
ห้องน้ำตัว
เฮฟเฮฟ
เอฟซีทีเฮฟเฮฟ
เอ้ยเข้าหูกันมา
ไปหมดแล้ววะ
ฮูก้าฮูก้าเฮฟซีทีเฮฟซีทีฮูก้ายูฮอทุกอย่าง
เข้าหอตัวนึงอยู่ตรงนั้นสองตัว
ไหวไหวสู้ได้
ไม่ไม่ไหววะ
โอ้คือโคลานั้นเหรอ
อ๋อ
เออสู้ไปยังไม่ได้สักคน
มากเลย
เอ
โอ้ยกูยิงแล้ว
แอลตา
ไม่อีกครับ
เอาแอลตามายิงทีละนัด
แสงโคตรสว่าง
นี่รถ
เฮ้ยแต่คนมองไม่ไม่ไม่แทบไม่เห็นแสงแล้วนะ
แสงมัน
แม่งหน่วงอ่ะแม่งหน่วง
นี่มีคนเยอะนะ พี่ช้างพี่ช้าง
แต่มันเป็นไงวะฟุกลองยิงดิ อังกูตูบสโคบยิงอ่ะไม่แม่งไม่เห็นแสงโอเองยิง
โหด เดียวให้ หนึ่งสองสาม เปลี่ยน
drop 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 ตัวหนึ่ง A link ตัวหนึ่งจบแล้ว
One enemy remaining.
โอ้โอเมนดี op นะตอนเนี้ยฆ่ามัน
ฮะ
โอ้โห
เออปึ๊บ
Spike down B.
มัน op มัน op เฮ้ยเอาว่ะฟุตตี้ไง
ฟุตตี้ไง เอ้ยมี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 อติเลยอติเลย มีตัวเดียววะ
มันไม่ถึงมันไม่ถึง
Spike down A.
ไม่เป็นไรมันมีตัวเดียว คุ้มอยู่
โอ้โหไอ้เชี่ยเปลี่ยนสเปคสเปกเตอร์มาได้ฟุต ตี้
One enemy remaining.
เฮ้ยเปลี่ยนสเปกเตอร์มาได้ฟุตตี้เฉย
อ๋อ ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ไม่เจอ แต่เล่นช้าเฮ้
ไม่ช้าละตายสองแล้ว
เอาโอเคสามละ
เก็บห้าดีกว่าฮะ
ลาดดีกว่า
สวยมากแล้วล่ะ
One enemy remaining.
ขอปืนขอปืน
ไปแล้วหนึ่งนั่นแหละปืน
วาง
มันเอาบอม
ราคามัน
Spike planted. One enemy remaining.
เห็นแล้วก็ชนะ
คนนี้มันดูกล้องอยู่
กิกกี้ไอ้สัส
อีเกียสัส
โอ้เฮียไม่ใช่แฟลช
อ้าว ไม่เข้าหรอกอยู่เนี่ยไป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 โยกโยก ไปไปไป
มันมีคนไม่โยกอะดิ
ร้อยสิบแกบ้า
อย่าอย่าวิ่งเสียงดัง
ไม่ได้วิ่ง คิดอยู่
เมื่อกี้หลุดอ่ะ
คิดอยู่
ในพลอยรู้สึกพลอยแหลกนะเนี่ย
อยู่เอตัวหนึ่งโลมากเอาเอก็ได้นะ jett
ตรงไหนอะจากกูมุมมองนี้ไม่เจอเลย
ข้างบนข้างบน
บนเฮบนเฮ
พลอยจะไม่สมองนะแต่มัน
One enemy remaining.
กูเดินยิงไปดิ วัดใช่
No charges left.
อ้าวตายห่า
แล้วเพื่อนกูเหลือไว้ให้กู
ไหมพี่ไอ้
ไม่เป็นไร
แล้วเพื่อนกูเหลือให้กูให้กูเก็บสาม
อุ้ย
เกวงเกวงเกวง
สุดยอดมาก
พี่ ระเบิดอยู่กับพี่นะ
เวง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 
แต่ระเบิดอยู่กับพี่ไง
เวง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 
อ๋อเด้แชมเบอร์อยู่ช็อตโอ้โห
บอกว่าเราต้องแปะ
ยูเอสองตัวเลยครับ
ไหนวะ
มาช็อตแน่นอนครับ
One enemy remaining.
โอ้ ใส่ครับ
เก็บซี
กูเอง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 
หายไปแล้วเอ้ย
กูเอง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 
เฮ้ย
เรียบร้อย
เพิ่มยินทำอะไรอ๋อเฮกแฟตมั้ง
อ๋อ
Spike down mid.
โอ้ยเจ็บ
Cutting their vision. One enemy remaining.
เอ็มเอ็มเอ็ม
ที่มันยืนไกลไปว่ะฟังผิด ฮีโอเก้าสิบ
เข้ามายัง
ยังเข้าแล้วเข้าแล้วก็ได้
ถึง
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
มัน ไม่ลองบีแล้วนะ
เดี๋ยวไอ้ดูบีไว้
มันใส่เต็มที่เลย
หนึ่งสองสาม
เนี่ยเยอะมากเลย
มึงจะแตดลอง
ไอ้เหี้ยแม่งเกม
ลองตัวเอล
ตีนี้แม่งห้ามพลาดเลยจริง
เลดลองนะ
เอลโบตัวคิวจอย
เลด เลดใช่
กูได้นะกูได้ โอเคชนะละ
Last player standing.
กูห้าวิแล้วออกไปยิงมัน
กูแม่งแม่นจังวะ เชี่ย
เนี่ย
ยอด
ไอ้ดูคอมฝั่ง
เออีกแล้ว
จริงจังชิบ
โอ้โห
Reloading.
ปะวะระเบิดก่อน
Spike
ไอโร
เอาเลย
ครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไฮโลไหมครับ
ไม่มี
ขอหิวหน่อยอยากได้
จะได้ assist เหรอ
One enemy remaining.
โอ้ยมันยิงแกน
มิดมีเหรอ
หิว
You want to play?
ท่อ
Let's play.
Spike down A.
Blocking sight.
ที่มันมีคนขึ้นเชือก แล้วก็โดนด้วย
โยกเปล่าวะ
Reloading.
มันโดนกู
Spike down A.
Right here.
เอมเบอร์พอพือ
แต่หน้าขึ้นคิทเช่นคนหนึ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมาแต่หยิบบิมบอท
โอ้ย
Spike planted.
โอ้ยเหี้ย ดิ
One enemy remaining.
ไก่มาก
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
มันมีอันติ มีอันติ
Revealing area.
มันเล่นมันเอาไปเล่นเนี่ย เนี่ยซ้ายเอาพลอย
เอ้า พี่แสบเจ็บ
เข้ามาแล้วเหรอ
วิ่งบาดเลยนะ
ไม่น่าใช่
ไม่รอด
ไม่รอด
เฮ้ย
Last player standing.
โอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันไม่ตายโดนหัวไม่ใช่เหรอ
Spike down A.
เปืนเบา
อ๋อ
พี่เหลือ
อะไรเอ่ย
สเปกเตอร์
One enemy remaining.
ทำอะไรของเขาวะ
มันยิงออฟอยู่
พี่ตัวนี้มันร้อยสิบแปด
ตรงนี้ตรงนี้
แต่เลือดมันเต็มอยู่แล้วล่ะ
โอ้
มันเห็นตีน
ไม่แต่แบบมึงเข้าใจเข้าใจอารมณ์ปะ
โอ้ทำไมมัน
Headshot. Healing.
อีกตัวเลยแซ่เดี๋ยวหมด
เอาพี่พี่ฟุก
ได้สองตัวเลย
One enemy remaining.
ตัวอยู่ตรงนั้นแหละ
ตัวว่าโดน
โหดีจังอะเชี่ย
ข้างบนตัว
เตะด้วยนะในไซต์อ่ะ
อยู่แบ็คไซด์
เสาเสา
jett น่าจะอ้อมมา jett ชาร์จ jett
ซ้าย
โอ้ย
ใครอะ
แทนติเลย
ใช้ไปแล้ว
ทำไมทำไมกูไม่ได้ยินเสียงวินนี่แทนติเลยวะ
พี่เข้ามาวางบอมไหม
เอ้าใครเอาบอมมาโยนไว้กับฉันนี้
ไว้กับฉันนี้
วางแม่งเลย What ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้มันยิงทะลุตะโมกมาเต็มหัวเลย
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะไวเปอร์แม่ง
One enemy remaining.
กูดวงสวยเลย
โอเคขอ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 เอาฆ่าได้ฆ่าเลยไม่เป็นไรไปไม่ทันแล้ว
โอ้โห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 แต่ละคนกดกดกดอะไรกันมาเนี่ย
ตีนะ
เอ้า
จีทีมีเอ่อเลสกับ reyna
เอ้าไม่โดนเนี่ยเหรอวะ
พี่ช่วยพี่ฟุกด้วย
อีกตัวหนึ่ง
อยู่ใน site อยู่ใน site
ซ้ายตัว
One enemy remaining.
เอาเลย
เดี๋ยวซ้ายซ้าย
โอ้ my god
ยิงไม่ดีเลยวะ
Just like everyone. Cutting their vision.
ป่าสูงมันแน่เลย
อยู่มิดอะมันมองข้างไหนแล้ววะ
ไม่ได้หนูโดนสเป
Spike down A.
ผู้ใดมาตายเป็นเพื่อน
กูกูนึกว่ามีรูพอวิ่งไปหลบตรงนู้น
แหลกแหลกแหลก
ขยับขยับขยับ
เอฟบีเป็นตัวนั้นไหมคอมพิวเตอร์
เอฟตัว
เอ้ยเอ้บ้านเราปะ
ขวาแล้วก็อยู่
มัน
ยิงได้แห่ง
อยู่แล้วน้ำแข็งอ่ะอืม เด้งไปไหน
You are divided.
อยากเข้าเลย
ไม้เราไปด้วยกันเปล่าเราอาจจะต้องสังเวยชีวิตหนึ่งแต่ว่าไป
อย่าอย่าลงไปอย่าลงไป
เรดอยู่
มันอยู่
โอดิน
เออไม้มีโดนไหมครับ
มีครับ
มาบินเข้าตรงนี้
ย้ายผมโดนเหรอ
อ่ะเหมือนเคี้ยวเรสอ่ะ
เคี้ยวเคี้ยวปิดบีเมนอ่ะสโมกปิดบีเมนอ๋อไม่ต้องปิดละ
เชือก
ข้างล่าง
แล้ว
One enemy remaining.
โอ้
หมอนี่มันโอดินนี่
เออเออมันอยู่ตรงเชือกเมื่อกี้ชนะแล้วยากที่มันจะสู้พี่ได้
อย่าเพิ่งพูด
ผมมีอันตีผมไปเมนแล้ว
โอเคครับ
แล้วก็เจอมัน
ยูเมน
มันเซฟโอดินปะเนี่ย
ไม่มันตามท้ายไม่ใช่
ตอนสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
ครับ
มีอัลติเมทนะฮะถ่วงเวลาได้นะ
วินี่ไปไกลจังอะมาดูบอม
ก็ไม่ดูเองอะอยู่ในไซต์ไม่ใช่หรอ
เอ้า
โดนไม่ให้ช้างอะ
เอาเอาเอากูตาย
โอ้โอ้เอากูว่าไม่ใช่มิดว่ะตาเนี้ยได้ยินเสียงเชือก
สวยวินี่
Spike down mid.
ในในน้ำ
เสียงเชือกอีกแล้ว
เราได้ดมเราได้ดม
เราได้ดมเราได้ดมเราได้ดม
ไอ้เหี้ยเต็มตากูเลย
ดูน้ำเลยดูน้ำเลยพี่ดูตรงนี้
เตะกำลังมาเตะกำลังมาทางนี้
อุ้ยมันแฟดพลาดมันมีแฟดอีกลูกไม่ช่วยเลยไม่ช่วยเลย
One enemy remaining.
อยู่อยู่เอเมนล่าสุดเลยอะ
โอเคเก็บสี่เก็บสี่เก็บสี่เพื่อ highlight ฮะเฮ้ย
เลือก skin ออก
เรียบร้อยครับไปแล้วครับ
อยู่เลย
เออ
สองครับ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เฮ้ยไอได้ไอได้
มันเจ็บแล้ว
ไอกระโดดไปเจอเลยเพื่อนไอกระโดดไปเจอเลย
ไปเลยไปเลย let's go
เออ
พยายามให้มันห้องเชื่อกันตัดได้
นี่อีกสองตัวกลับ
Can't use that.
ไม่เคยเห็นมันเซตแบบคนปกติ
ไปยุบ
Cutting their vision.
อันนี้แป๊บนึงโดนให้
ได้
โดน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 อยู่กันหมดเลย อยู่บ้านหมดเลย
ตัวหนึ่งเจ็บหนักตัวหนึ่งเจ็บหนักเตกโดนไปห้าสิบอีกตัวโดนไปเก้าหก วิ่งชาร์จได้เลย ไม่ควรนะไม่ควรวิ่งชาร์จ
โอ้ยเชี่ย